สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับพบพ้อกับช่องนิวสายดันยามมื้อเช้าวันอาทิตย์นะครับผมพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องนิวสายดันอีดีคนอีสานช่วง กินอยู่กับนิว หรือว่าช่วงนิวเข้าครัวกินอยากปากท้องตามภาษาอีสานบ้านๆสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม อามื้อนี้จุตับพี่น้องจุตับ นี่นะครับ ตับบานๆไปซื้อตลาดมาเมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้บ่ทันได้ซอยแต่ว่าอันนี้ซอยแล้วแล้วก็ใส่หัวหอมนะครับก็จะมีผักลวกก็จะมีคะน้าลวกนะครับ บักบวบลวกนะครับแล้วก็เห็ดนะครับปลูกเอง ลวกเองนะครับแจ่วแจ่วนี่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ อ่าบอกบ่ได้เฮ็ดวิธีบ่ได้บอกวิธีเฮ็ดนะครับแจ่วเดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดกันทีหลังนะครับเนาะแจ่ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เฮาจังจวดๆกันก่อนพี่น้องมาเด้อมาเด้อ จวดๆนำกันครับซอยจุตับแซ่บๆยามเช้านะครับบ่มีข้าวเลยพี่น้อง จวดๆเลยครับผม แจ่วเพียของผม สุดยอด คักขนาด แซ่บๆดวงๆกินเจอ ขาพะยาธิ ตัดกับบักบวบพี่น้องมา ก็ดูตับแซ่บๆกับนมนิ่วนะครับ ไปตลาดไม่เต้า คิดอยากพี่น้องก็เลยโอ้ดึกจะบากกันนะสำหรับนี่เป็นแซ่บเลยหอมอำล้ำนะครับผม อืม เห็ดนางปลาลวกครับ ตับล้วนพี่น้องตับล้วน ใส่กับแจ่วเพียขมๆอำล้ำโอ้ยคัก คักที่แบบพี่น้องเอ้ย อืม ซอยจุตับหวาน คักขนาด มาเลยพี่น้องซอยจุยามมื้อเช้าครับ แซ่บๆนำกัน อาหารอีสานพื้นบ้านเผ็ดกับเผ็ด พริกแห้งก็ยังมาเผ็ดพะโล้ผมละเงิด อืม จวดเลยพี่น้อง คักอยู่ครับ หวาน อืม จิ้มคำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ ต้วยครับพี่น้องต้วยคำใหญ่ๆครับต้วยต้วย ต้วย อืม อืม แก้วผมได้ใจดีพี่น้องเอ้ย บ่อยากพลาด อืม เหลืออีกเป็นตัน ฮ่าฮ่า แซ่บครับ โอ้ยเผ็ด แต่ปานนั้นเจ้าของพริกมากลับอยู่เลยครับ แต่นี่ก็ออกหูมิงๆอยู่ อืม แซ่บ ตับหวาน อยากบอกอยู่ ตับหวานแจ่วขมๆนะครับแจ่วเพียขมๆนะครับ เห็ดพี่น้องเห็ดเห็ดลวก แซ่บๆครับ โอ้ยครับพี่น้อง กินอยู่แบบสไตล์อีสาน บ้านเฮานะครับ บอกมาแต่กินฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย อยากเมื่ออยู่บ้านเด้บ้าน แต่ก็ลืมไปว่าเจ้าของซื้อบ้านอยู่นี่นะครับ <laughs> ดึก ช่วงนี้ช่วงเฮ็ดแนวกิน ช่วงกินนะครับ ช่วงเฮ็ดบุญกับช่วงเฮ็ดบุญนะครับผม ช่วงไปเที่ยวกับไปเที่ยวนะครับผม ได้สิฮอดเทศกาลท่องเที่ยวแล้วจักหน่อยนี่ปีใหม่เนี่ยครับ ผมก็สิออกเที่ยวได้ครับพี่น้องบ้านนี้ เที่ยวนำกินนำสะสมปนเปกันไปนะครับ ตามภาษาหนุ่มนิวสายดัน คนโก้นะครับผมสุริโยบ้านท่า ตัวอีกจักคำ แซ่บๆหวานๆมันๆกลมกล่อม รสอูมามิ ตอนแรกผมว่าจะกินกับเขาเลยครับ ลืมมาเขา คันที่ซื้อ เขาเจ้าก็เสียดายเขาอยู่นั่น <laughs> สีมาแล้วก็ได้ก็เลยเอ้า เอามันเปรี้ยวๆเดี๋ยวนะพี่น้อง ดูดนิ้วจวดๆ แซ่บผักไหล เจียวเพียขมนะครับ ใส่ดีนะครับดีแท้นะครับนี่ซื้อมานะครับ ดีแท้ จากเคียงเนื้อนะครับ มื้อรุ่นไปผมจะทายเคียงเนื้อไม่เบิ่งนะครับเคียงเนื้อประจำนะครับ คักอยู่พี่น้อง จวด บ่อยากผัก แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอแซ่บบ่มีหม่องติ คือเก่า บ่นั่งกินหน้าบ้านก็กินอยู่ห้องบ่กินอยู่ในห้องก็กินอยู่ หน้า <laughs> เดี๋ยวนี้มันบ่มีบรรยากาศนะครับถ้ามีบรรยากาศมันก็สิไกลนะครับเอาเงินเจ้าของน่ะจักหน่อยก็สิได้ไปนั่งกินในห้องน้ำเด้อพี่น้อง มายั่วๆน้ำลายพี่น้องร้านเต่านะครับอืมคักกระดาษอุ้ยด้วยอืมลวกคะน้าลวกหมกบวบลวกเห็ดนางฟ้ากินกับจุตับหวานอืมอืมของแท้ครับสุดยอดมาเด้อครับผมอืมคักขนาดคำใหญ่ๆโจๆจักบาทก่อนจากก่อนลาพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายกินดูบ่ได้นะครับขี้กระตือก <laughs> เล็กๆน้อยๆอย่าพากันเอาเป็นอย่างอย่างเด้อครับ <laughs> โดนๆกินบ่กินดูนะครับเอ้าทำสุดท้ายใหญ่ๆจวบคักๆแจ่วขมนะครับก่อนจากก่อนลากันมื้อนี้พี่น้องกินบ่เบิดคือเก่านะครับมากินพอได้หาอยากจวดครับแต่กินนะครับกินซ้ำกินได้นะบ่เบิดคือเก่าเอาอีกจักคำเนี่ยพอกระเทือนครับก่อนจากลากันครับพี่น้องอันนี้บ่ต้องใส่ผักเนียงๆเลยครับดนๆอืมอืม แก้วพี่น้องแก้ว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับคือเขามาให้กำลังใจผมเด้อช่องนิวสายดันอินดี้คนอีสานนะครับผม ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับฮักน้อยๆแต่ว่าก็ขอให้ฮักกันนานๆนะครับผมเข้ามาแล้วก็อยู่นำกันโดนๆนะครับอย่าถิ่มอย่าปากัน ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับถ้ามาคลิปนี้นะครับ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ หนุ่มนิวสิได้มีกำลังแรงใจตั้งใจตั้งอกตั้งใจนะครับมีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งมีสาระแน่บ่มีสาระก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องแต่ คนเฮา มาแบบสไตล์ ลูกทุ่งสไตล์อินดี้ ไปแบบกินเที่ยวสนุกเฮฮาปาร์ตี้ทำบุญแน่อย่างประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พอเพียงแค่นี้นะครับกินบ่เบิดพี่น้อง สวัสดีครับผม แก้ว
เรียบร้อยเลยครับพี่น้องสั่งซื้อในเพจต่างร้านนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งสั่งเลยสั่งเลย แจ๋ว